ทำไมมันคลุกอย่างนั้นฮะ มันไปคนไปเป็นหมู่อย่างนี้ มันไม่อร่อยยังไง อ๋อกินกระดิน โอ้โหสุดยอดเลยดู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  กูไม่ใส่กระมังกูคลุกก่อน นอน มันไม่เป็นอย่างนี้ เละหมดแล้ว โอ้โหดูดูดูมันแสบนะมึงมันร้อนนะมึงพริกนะ ไม่ใช่ต้มจืด เอาซ่อนไว้กินเหรอ <laughs> ซ่อนเก็บไว้กินเหรอ อาอุ๊ด ทำไมทำอย่างนั้นนะลูก สูหูเบิ้ลเต็มเลยนั่น โอ้โหสลัด น่านน่านดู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 ไม่ใช่เบาๆเลยเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะอุ๊ด ทำตัวไม่น่ารักเลย เออ เขาก็มาให้เนี่ย มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงฮะ โอ้โหเทกระมังข้าวแล้วก็ไม่กิน มันเป็นยังไง ฮะจะเอาอะไรไม่มีหรอกไม่มีไม่มีเลย นิสัยอย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีนะเจ้าเนี่ยคุณเนี้ยนิสัยไม่ดี รู้ไหม รู้ไหมนิสัยไม่ดีเทข้าวได้ยังไงนะแล้วเผ็ดไหมนะคลุกข้าวนะฮะ ตัวเองแสบไหม